สวัสดีครับ วันนี้นะครับเรามากางร่มนะครับกางสแลนให้กับผักไฮโดรโปนิกและพ่นน้ำนะครับ พ่นละอองน้ำ อากาศร้อนนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ผมก็จะใช้สแลนนะครับที่เราเตรียมไว้นะครับ ทำเป็นร่มนะครับ เพราะอากาศตอนนี้ร้อนมากเลยนะครับ เริ่มกางนะครับ เพราะว่าเราขึงไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าไม่อย่างนั้นนะครับ จะทำให้ใบมันจะไหม้นะครับ ใบผักไหม้เลยนะครับ อันนี้กางเราเริ่มกาง ตรงนี้ก่อนนะครับ ทำเชือกมัดไว้นะครับทำเชือกมัดไว้แล้วก็ดึงมาแล้วก็มัดไว้นะครับ ผักจะได้ร่มเต็มที่นะครับ นี่นะครับ มีเชือก ทั้งหมด4เส้นนะครับ ลมจะมาพอดีนะครับ อากาศจะไม่ร้อนมากนะครับ เพราะว่าช่วงหน้าร้อนเนี่ย ร้อนมากผัก จะเฉานะครับ เฉาเสร็จปุ๊บทำให้ใบครับใบที่ของเขาจะไม่ใบมันตายนะครับ ไม่ตายครับมันจะไหม้ไปเลยนะครับแล้วทำให้ผักเราไม่สวยนะครับ หลังจากที่เรากางสแลนเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะทำการพ่นนะครับ ละอองน้ำให้ผักนะครับ เพื่อให้ได้ความชุ่มชื้นนะครับ อันนี้จะเป็นเครื่องพ่น น้ำแบบ แบตเตอรี่นะครับ แบตจะหมดแล้วครับน้ำออกนิดเดียวครับ อันนี้ก็พอพ่นให้พอชุ่มชื้นนิดหนึ่งไม่ต้องพ่นเยอะนะครับ แล้วตอนเย็นเราก็มาพ่นอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อให้ความชุ่มชื้นหรือไม่พ่นก็ได้นะครับแล้วแต่นะครับแล้วแต่ความสะดวกของคนนะครับ แต่ผมจะพ่นเช้าเที่ยงเย็นเลยนะครับเช้าเที่ยงเย็นนะครับสำหรับผมนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะพ่นฮอร์โมนไข่นะครับ ช่วงเช้าๆแล้วก็ประมาณสายๆสักนิดหนึ่งเราก็จะมาพ่นน้ำนะครับ ฝากกดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ